สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูนะครับ วันนี้นะครับเราจะเข้า มาเรียนในวิชานะครับ เขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็คือโปรแกรม Solid Works นะครับ วันนี้เราจะมาเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับ ผมเขียนไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า นะครับ เราจะเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กันแบบไหนนะครับ ใช้ คำสั่งอะไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แบบงานจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แบบงานอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากนะครับก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ new นะครับ ก็เลือกที่ part เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเค นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเข้ามาในตัวโปรแกรม Solid Works นะครับ เข้ามาใน part แล้วนะครับ เราก็จะทำการ sketch นะครับให้เป็นรูปร่าง ตามนี้นะครับ ตามใบงานของเรานี้นะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราก็มาดูหน่วยนะครับที่ใช้ก่อนนะครับ จากใบงานของเราเนี่ยนะครับ ใบงานของเรานะครับ หน่วยที่ใช้ก็จะเป็นมิลลิเมตรนะครับ ใบงานของเราเป็นมิลนะครับ หน่วยของโปรแกรมของเราก็ต้อง เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตร หรือว่าใช้มิลลิเมตรอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูศึกษาแบบของเราบ้างนะครับ แบบ ใบงานของเรานะครับ ทีนี้ที่ต้องดูนะครับ ตอนนี้นะครับตัว diameter นะครับของเพลาตรงนี้รูเจาะตรงนี้นะครับ มันจะบอกเป็น 25.40 และก็ 25.35 นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นรูเพลาคล้ายๆว่าเป็นเรียวนะครับ diameter ฝั่งหนึ่งก็คือ 25.40 อีกฝั่งหนึ่งคือ 25.35 วันนี้เราจะเขียนแค่ diameter ตัวเดียวนะครับ การทำรูเรียวเดี๋ยวยังไง ไว้ในแบบฝึกหัดหน้าๆไปนะครับ ด้านข้างหน้าต่อไปนะครับ ทีนี้ นะครับเราก็มาดู เราก็จะเขียนแค่ diameter ตัวเดียวนะครับ แค่ 25.40 พอแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อเราได้ ใบงานของเรามาแล้วนะครับ เราก็มาศึกษาแบบงานของเราก่อนว่าเราจะเลือกใช้ plane ทางด้านไหนนะครับ เลือก plane ไหนนะครับ ครูก็จะเลือกไปที่ front plane นะครับ เราก็คลิกเลือกไปที่ front plane นะครับ ไปที่ Sketch นะครับ เลือกไปที่ Create Sketch นะครับ ก็จะเข้ามาใน ตัว Sketch ของ Front Plane นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสร้าง นะครับวงกลมนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 วงนะครับ วงแรกนะครับก็คือวง เส้น ผ่าศูนย์กลางตรงนี้เห็นไหมฮะนะครับเพื่อที่จะสร้างวงกลมตรงนี้กัน จะสร้างสล็อตตรงนี้กันนะครับนี่คือวงแรกที่เราจะสร้างแล้ววง2ก็คือวง ของขอบชิ้นงานตรงนี้ นะครับที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับแล้ววงที่3นะครับก็คือ วงที่จะวางจุด นะครับ ศูนย์กลางที่จะทำส่วนโค้ง นะครับส่วนโค้งตรงนี้นะครับคือ R32 นะครับเราก็เริ่มต้นจากเลยนะครับเราก็ สร้างวงกลมก่อนก็ได้นะครับ สร้างวงกลมนะครับคลิกเลือก Circle นะครับ วงที่1นะครับวงที่2และก็วงที่3นะครับสร้างขึ้นมา3วงเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ให้ขนาดไปก่อนเลยนะครับ ขนาดวงด้านนอกสุดนะครับวงด้านนอกสุด นะครับวงนอกสุดก็คือวงนี้นะครับ R รัศมี92นะครับรัศมี92มิลลิเมตรนะครับเราก็ แก้เข้าไปเลยนะครับเป็น92นะครับคูณ2เข้าไป นะครับก็จะเป็น diameter นะครับ184นะครับ184นะครับวงที่2นะครับดึงมาฝั่งนี้บ้างจะได้ไม่สับสนกันนะครับ ดึงมาฝั่งนี้นะครับ วงกลมวงนี้นะครับก็จะเป็น ขอบของ ชิ้นงานของเรานะครับก็คือ รัศมีก็คือ R73 นะครับเราก็ใส่73นะครับ73คูณ2เข้าไปเลยนะครับ ใช้พิมพ์เข้าไปเลยนะครับเครื่องโปรแกรมมันก็จะ คิดนะครับว่าเราได้ diameter เท่าไหร่นะครับก็คือ146นะครับเสร็จแล้วนะฮะก็วงกลมตรงนี้นะครับวงกลมตรงนี้ก็คือ diameter นะครับ77นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ แล้วก็ใส่ไป77 enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้ นะครับ ตัว เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลม แล้วก็ให้ขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยน เส้นพวกนี้ นะครับเส้นวงกลมที่เป็นเส้นเต็มเนี่ยให้เป็นเส้น ผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็จะมี2เส้นนะครับ เราก็คลิกไปที่วงกลมนะครับเส้นวงกลมแล้วก็ เลือกที่จะเปลี่ยนนะครับให้เป็นเส้น construction geometry นะครับหรือเป็นเส้น ผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นอ้างอิงก็ได้นะเส้นอ้างอิงนะครับ เส้นอ้างอิงนะครับมันจะไม่เป็นเส้นเต็มแล้วนะครับแล้วก็อีกวงหนึ่งนะครับวงด้านนอก เปลี่ยนนะครับคลิกไปที่เส้นเลยนะครับซึ่งคำสั่งอะไรจะไม่ติดอยู่นะครับจะไม่มีคำสั่งติดอยู่นะครับมันถึงจะให้เราเปลี่ยนนะครับก็ คลิกเลือกนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น เส้นอ้างอิงให้เราเอางี้ละกันนะครับเส้นอ้างอิงนะครับทีนี้เมื่อเราได้เส้นอ้างอิงแล้วนะครับสังเกตนะครับ ตัว ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานของเราเนี่ยจะเป็นตัวสล็อตที่มันเฉียงขึ้นมา ที่มันทำมุมมานะครับ ฉะนั้นเราก็สร้าง เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เพื่อที่จะทำให้สล็อตเนี่ยเกิดขึ้นวงกลมตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำสล็อตนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็เลือกไปที่ center line นะครับ เลือกไปที่ center line นะครับ แล้วก็สร้างจากจุดศูนย์กลางนี่แหละฮะจากจุดศูนย์กลาง นะครับ แตะมาที่เส้น อ้างอิงวงกลม diameter 77 นะครับ แล้วก็คลิก วางไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก select เพื่อจบคำสั่งของ ตัว center line นะครับ แล้วก็เลือก center line อีกอันนึงนะครับ สร้างให้ทำมุมกับ ตัว center line เมื่อตะกี้นี้นะครับ แล้วก็คลิก วางนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ select นะครับ เราก็จะได้นะครับ เส้น center line ที่มันทำมุมกันนะครับ เสร็จแล้วมันทำมุมกี่องศานะครับทำมุมที่ 30 องศานะครับ ก็ Smart Dimension นะครับ คลิกไปที่เส้นที่ 1 แล้วก็เส้นที่2นะครับ แล้วก็ วางนะครับ แล้วก็พิมพ์องศานะครับ ก็คือ 30 องศาเข้าไป นะครับ ก็จะได้นะครับ ก็จะได้เส้น center line นะครับ ที่ทำมุมกัน 2 เส้น เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้นะครับ จุดที่จะ วาง วงกลมตรงนี้ที่จะทำสล็อตนะครับ วางวงกลมตรงนี้ที่จะทำสล็อตที่เป็นช่องขึ้นไปนะครับ เราก็เลือกสร้างวงกลมนะครับ วงกลมนะครับ คลิกที่จุดนี้เลยนะครับ คลิกที่จุดนี้เลยแล้วก็คลิกวางนะครับ คลิกวางเสร็จแล้วเราก็ให้ขนาดนะครับ สล็อตตรงนี้ก็คือ 13 นะครับ คลิกไปนะครับ diameter 13 มิลนะครับ 13 enter นะครับ diameter 13 มิลนะครับ เราก็จะได้วงกลมตรงนี้นะฮะได้วงกลมตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้วงกลมทีนี้นะครับ วงกลมตรงนี้เราก็จะสร้างเส้นลายนะครับ จากขอบของวงกลมตรงนี้นะครับ แตะขึ้นมา นะครับ แตะมาตรงนี้ เส้นเต็มวงกลมวงที่2นะครับ ก็คือวงกลม diameter 46 นะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับ ผมจะสร้างลาย นะครับ เส้นลายนะครับ จากจุดศูนย์กลางตรงนี้แหละฮะ จากจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ คลิกเลยนะครับ จากจุดศูนย์กลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสร้างเป็นนะครับ เรามาแตะที่ เส้น center line นะครับ มาแตะที่เส้น center line ก่อนนะครับ พอแตะเสร็จแล้วนะครับ มันจะเกิดเส้นปะ ที่มันเชื่อมโยงกับ เส้น center line เพื่อให้มันตรงกันนั่นเองนะครับ มันก็จะมีเส้น นะครับปะสีเหลืองช่วยนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็คลิก ไปที่วงกลม diameter Diameter 146 นะครับ แล้วก็คลิก นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ select นะครับ เราก็จะได้ นะครับเส้นตรงนะครับที่ทำมุม 30 องศากัน นะครับทำมุม 30 องศากับเส้นศูนย์กลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวเนี้ยนะครับ ผมก็จะทำการ Copy เส้นนะครับ ขึ้นไป ด้านบนและก็ลงมาด้านล่าง นะครับ ให้ได้เท่ากับ diameter 13 นะครับ เราก็เลือกทำการคำสั่ง offset ครับ คลิก offset นะครับ offset นะครับ มันจะ offset ได้ทีละด้านนะครับ ก็คือต้องครึ่งหนึ่งของ 13 นะครับ ก็คือ 6.5 นะครับ 6.5 กด enter นะครับ enter แล้วก็คลิกไปที่เส้นที่เราต้องการจะ offset นะครับ หรือว่าเส้นที่เราต้องการจะ copy แล้วก็คลิกลงมาข้างล่างนะครับ เอาเมาส์คลิกมาข้างล่าง นะครับ เส้นก็จะออกลงมาข้างล่าง เห็นไหมฮะ นะครับ เราก็กดไปที่คำสั่ง offset อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังเป็น 6.5 อยู่นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นที่ต้องการจะ offset นะครับ แล้วก็ กำหนดทิศทางของเส้นที่จะ offset โดยการใช้เมาส์นะครับ ในการที่จะคลิก ถ้าเราต้องการขึ้นมาด้านบน เราก็ต้องเมาส์อยู่ด้านบนแล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะมีเส้นนะครับ โผล่ขึ้นมาทางด้านบนนะครับ แสดงขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นแหละเส้นตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เหมือนในแบบนะครับ เหมือนในแบบเลย ทีนี้เราก็ทำการ trim นะครับ ตัดทิ้งนะครับ ก็เลือกไปที่ trim นะครับ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ นะครับ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ นะครับ เส้นนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเส้นนี้มัน บอกว่ามันเชื่อมโยงกันอยู่ คุณตัดทิ้งได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ นะครับ เอา trim ออกนะครับ คลิกขวาไปที่เส้น แล้วก็ delete ทิ้งไป นะครับ delete เส้นลายที่เราสร้างขึ้นมาช่วยตรงกลางเนี่ย นะครับ ทิ้งไป แล้วสังเกตดูนะครับที่ปลายนะครับ ที่ปลายของลาย นะครับ ปลายของลายเนี่ยนะฮะ มันจะมี เส้นที่โผล่ขึ้นไปอยู่นะครับ เราก็ขยายเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการทิม ตัดทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับ ตัดทิ้งไป นะครับ ตัดทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ นะฮะ เราก็จะได้ นะครับ สล็อตที่ดังกับใบงานในรูปของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการนะครับ สร้าง นะครับ โดยการ Copy ตัวนี้นะครับ ให้ได้ทั้งหมดตามในแบบก็คือมีทั้งหมด 6 ตัวใช่ไหมครับ6 สล็อตนะครับ เราก็เลือกใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ Circular นะครับ Sketch Pattern นะครับ แล้วก็ คลิกเลือกนะครับ Circular มันก็หมายถึงว่ามันเป็นทรงกลมเห็นไหมครับ มันจะความทำการ สร้างในรูปของทรงกลมนะครับ ในการแบ่งสเก็ตตรงนี้ ให้อยู่ในทรงกลมนะครับ มันจะมี 2 อันนะครับ มันจะมี linear ก็คือวางเป็นเรียงเป็น แกนนะครับ เรียงเป็นชั้นนะครับ แนว x กับแนว y แค่นั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงกลมเราก็เลือกไปที่ circular นะครับ circular เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็คลิกเลือก เส้นที่เราต้องการจะ offset เลยครับ เส้นที่เราต้องการนะครับ จะให้มันไป copy ว่าไปกี่จุดไปกี่ ชิ้นนะกี่ชิ้นแล้วกันนะฮะกี่จุดนะครับ ตอนนี้เราคลิกไปเลือกไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันอยู่ที่ 4 อยู่นะครับ เราก็เปลี่ยน ให้เป็น 6 นะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็น 6 นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น 6 จุดนะครับ 6.6 สเก็ตที่จากจุดที่ 1 ของเรานะครับ เมื่อได้แล้วเราก็เครื่องหมายถูก นะครับ มันก็จะ โชว์ขึ้นมานะครับ สเก็ตนี้จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมด 6 จุดนะครับ ตามใบงานของเรานะครับ ทีนี้เราก็มา trim ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ trim ส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ทิ้งไปนะครับ มันก็จะออกมานะครับ เสร็จแล้ว พอได้นี้แล้วนะครับ เราก็เหลือ ส่วนโค้งตรงนี้ใช่ไหมครับ โดยที่เราจะใช้จุดอ้างอิงนะครับ จากวงกลม นะครับ อ้างอิงคือ diameter 184 เนี่ยนะครับ ในการสร้างส่วนโค้งนี้ขึ้นมานะครับ จากใบงานนะครับ เราก็เลือกไปที่ Circle นะครับ วงกลม หาจุดศูนย์กลางให้เจอนะครับ จะเป็นอยู่ที่จุดตัด นะครับของตัว วงกลมพอดี แล้วก็คลิกวางนะครับ แล้วก็ดึงวงกลมออกมานะครับ พอดึงวงกลมออกมานะครับ เราก็ให้ขนาดนะครับ วงกลมวงนี้ วงกลมวงนี้ diameter นะครับ เขาบอกเป็นรัศมีคือ 32 นะครับ เราบอกเป็น diameter ก็เป็น 64 นะครับ เราก็จะได้นะครับ เส้นส่วนโค้งนะครับ R 32 นะครับ ทีนี้เราก็ trim นะครับ ทิ้งไปนะครับ trim นะครับ กลมนี้นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ทิ้งไปนะครับ ส่วนนี้ก็ทิ้งไปนะครับ ก็จะได้เป็นส่วนโค้งนะครับ R 32 นะครับ ทีนี้เราก็ทำการนะครับ Copy ให้ไปอยู่ที่ทั้ง 6 ชุดนะครับ แล้วก็เลือกเหมือนเดิมครับ คลิกไปที่ Circular Sketch Pattern นะครับ ก็คลิกเลือก นะครับ เราก็เลือก เส้นนี้ นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นที่เราต้องการนะฮะ เส้นส่วนโค้งที่เราต้องการเสร็จแล้ว แล้วก็ แก้เป็น 6 กด enter นะครับ ถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกเป็นที่ ช่องแรกนี้นะครับ มันถึงจะเป็น 360 องศาให้เรานะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแค่ครึ่งเดียวดูนะ ผมจะแลกให้ดูนะครับ มันจะขึ้นมันไม่โชว์ให้เราเป็น ตัว 360 นะครับ ต้องคลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะโผล่มานะครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายถูก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการทิม ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ ทิมออกให้หมดเลยนะครับ เราก็จะได้ นะครับสเก็ต นะครับ ตามใบงานของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีวงกลมด้านในตรงนี้ แล้วก็วงกลมที่เป็นร่องริมนะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมาเลยครับ จากตรงจุดกึ่งกลางของ ชิ้นงานของเรานะครับ ก็เลือก Circle นะครับ คลิก นะครับ สร้าง2วงพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ให้ขนาดนะครับ ให้ขนาดวงกลมวงนี้นะครับ ให้ขนาดวงกลมนี้ diameter วงกลมวงนี้อยู่ที่ 45 นะครับ 45 ด้านในวงกลมด้านในเป็น ที่คุยไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ 25.4 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้วงกลม 2 วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ตัว ร่องริมตรงนี้นะครับ โดยที่ร่องริมตัวนี้เขาจะบอกขนาดนะครับ ความยาวจาก วงกลม นะครับ ด้านล่างของวงกลมนะครับ ถึงตัวปลายของ ร่องริมเนี่ยก็คือ 27.82 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเราก็สร้างลายมาเลยครับ สร้างลายเลย สร้างลายเลยนะครับ สร้างลายจากนี้เลยนะครับ จุดด้านล่างของ วงกลม ด้านในนะครับ วงกลม diameter 25.4 นะครับ สูงขึ้นมานะครับ เราก็โผล่ขึ้นมาผ่านเลย ลากผ่านมาเลยเป็นเส้นตรงนะครับ ลากผ่านมานะครับ เราก็จะได้เส้นตรงนะครับ หนึ่งเส้นเราคลิกขวาเลือก select นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ Smart Dimension นะครับ เลือกตรงนี้ ให้ขนาดความยาวเส้นตรงตรงนี้ก็คือ 27.82 นะครับ ก็พิมพ์เข้าไป 82 Enter นะครับ เราก็จะได้เส้นตรงนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้เส้นตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ offset นะครับ ให้เกิด ตัว ร่องริมขึ้นมานะครับ ก็คือ 6.5 นะครับ เราก็ทำการ offset ออกจาก ซ้ายและขวานะครับ ครึ่งหนึ่งก็เป็น 3.25 นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปแล้วกด enter นะครับ แล้วก็คลิก ฝั่งขวาและซ้ายก็ทำอีกครั้งหนึ่ง offset นะครับ คลิกแล้วก็เอาเมาส์เลือกทิศทางที่ ต้องการ offset ไปนะครับ มันก็จะเกิดเป็น เส้นลายขึ้นมาให้เรานะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างลายนะครับ เชื่อมโยง นะครับ เส้น จากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ ก็เอาลายนะครับ คลิกที่ปลายของเส้นนะครับ ดึงมาถึง อีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งเราก็จะได้ นะครับเป็น เส้นตัดนะครับของสเก็ตนะครับ ทีนี้เราก็ trim ในส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ trim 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 นะครับ trim นะครับ เส้นพวกนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ ผมไม่อยากให้ใช้ trim นะครับ ผมอยากให้ใช้เป็น delete นะครับ เผื่อเรา trim ไม่หมดนะครับ จะได้ไม่เป็นปัญหากับเรานะครับ ก็เอา trim ออกคลิก trim ออกไปนะครับ ยกเลิกคำสั่ง trim นะครับ ก็คลิกขวานะครับ delete คลิกขวา delete หรือใครจะใช้ปุ่ม คลิกแล้วก็ delete ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ที่ปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ delete ทิ้งไป นะครับ เราก็จะได้สเก็ตนะครับ ที่ได้ออกมานะครับ ตามใบงานของเรา นะครับ ตามใบงานของเรา ทีนี้เราก็มาสร้าง ให้เป็นชิ้นงานนะครับ โดยการขึ้นรูปนะครับ ก็กด exit sketch นะครับ คลิกไปที่ exit sketch นะครับ แล้วก็บิดชิ้นงานนะครับ ให้เป็นรูปทรงของ สามมิติหน่อยนึงให้โชว์ออกมานะครับ มีแกน x แกน y แกน z เพื่อให้เราได้เห็นว่าเวลาเราทำการ extrude มัน โชว์ออกเป็นลักษณะไหนนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ feature นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ extrude นะครับ เลือก extrude เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่เปลี่ยนจาก build นะครับ ให้เป็นแบบ mid plane นะครับ เพื่อจะให้ออกทั้งสองด้านเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดนะครับสัก 40 มิลละกันนะครับ 40 มิลแล้วก็เราก็เมาส์มาเลือกที่นี้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะสร้างให้เป็นเพลาแล้วก็มีนะครับ เจาะรูที่ทำสล็อตไว้เรียบร้อยเจาะรูทำร่องริมไปเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกเลือก แล้วก็ปิดดูนะครับมันจะออก มา 2ด้านจากสเก็ตเท่ากันเลยครับ คือ 40 มิลลิเมตรที่เรากรอกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เครื่องหมายถูก นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะโผล่มานะครับ ทีนี้สเก็ตเราก็เปิดสเก็ตจาก extrude 1 นี้ขึ้นมานะครับ ก็คลิกเลือก ก็จะโชว์สเก็ตนะครับ ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกไปที่สเก็ตนะครับ แล้วก็ทำการ extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ การ extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ extrude ไปแค่ 15 มิลก็พอนะครับ 15 มิลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น mid plane เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ พื้นผิวนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คลิกเลือก เห็นไหมครับชิ้นงานของเราก็จะ ออกมาทั้งฝั่งซ้ายและขวาของสเก็ตนะครับแล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับทีนี้เราก็ทำการลบโคมหน่อยนะครับลบโคมหน่อยทำการ fillet นะครับ fillet นะครับสัก รัศมีสัก R2 พอแล้วนะครับ Enter นะครับแล้วเราคลิกไปที่ผิวเลยนะครับผิวตรงนี้เลยนะครับพื้นผิวเลย นะครับพอคลิกที่พื้นผิวเนี่ยนะครับมันจะทำการ fillet ในส่วนที่มันสัมผัสนะครับขอบที่มันสัมผัสกับผิวของตัวอื่นทั้งหมดผิวหน้าของตัวอื่นทั้งหมดจะทำการ fillet เป็นรัศมี2มิลทั้งหมดนะครับบิดมาทั้งหมดเลย อีกฝั่งหนึ่งก็ทำนะครับคลิกอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับออกมานะครับ มาที่เรียบร้อยนะครับ ลองใส่สีบ้างนะครับลองใส่สีหน่อยนะครับก็ คือคลิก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 ไปที่ พื้นสีขาวนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้คลิกพื้นผิวใดพื้นผิวหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็คลิกคลิกคลิกไปนะครับ2 3คลิก นะครับเสร็จแล้วก็เลือกสี นะครับเลือกสีแล้วก็คลิกเปลี่ยนสี นะครับเห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนทั้งก้อนเลย นะครับเขาจะเปลี่ยนทั้งก้อนเลยทั้งผิวงานทั้งหมดเลยนะครับทั้งชิ้นงานเลยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับถ้าสมมุติเราไม่คลิกนะครับเราไม่คลิกที่หน้าจอหรือว่าเราคลิกตรงนี้อยู่ นะครับเราไปเปลี่ยนสี นะครับเราไปใส่สีนะครับเราเลือกสี เห็นไหมครับมันจะใส่สีเฉพาะผิวที่เราเลือก นะครับฉะนั้นนะครับสีผิวมันชิ้นงานของเราก็มันจะไม่เป็นทั้งหมดทั้งก้อนเดียวกันนะครับ เราก็ คลิกคลิกคลิกไปที่พื้นสีขาวนะครับเพื่อไม่กันการที่จะเลือก ผิวงานอยู่นะครับเราก็คลิกใส่สีนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสี แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ นะครับชิ้นงานของเราก็จะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกมานะครับ ไม่ยากเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ